คอนเซ็ปต์ของ hemp ไทยเนี่ยจะเป็นพืชวัฒนธรรม เป็นเส้นใยวัฒนธรรม แล้วก็ทำเพื่อให้ชุมชนและสังคมเนี่ยยั่งยืน เป็น sustainable ของเมืองไทย เป็นกลุ่มชนเล็กๆที่ทำแล้วก็เป็นธุรกิจที่ไม่ใหญ่มากสำหรับการทำ hemp เนี่ยค่ะ hemp เป็นได้ทุกอย่าง hemp มีคุณสมบัติที่ดีก็คือการไม่มีเชื้อราไม่มีแบคทีเรีย แล้วก็เป็น UV protect ด้วยตัวเอง แล้วก็ในตัวของเขาเองเนี่ยในส่วนที่เป็นเมล็ดเนี่ยจะมีโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 เนี่ยเยอะ ซึ่งในอนาคตเมื่อกฎหมายเปิดเต็มที่แล้ว เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วเนี่ย hemp ไทยสามารถจะแตกอุตสาหกรรมไปได้เป็นอาหาร เป็นเครื่องสำอาง หรือเป็นยา หรือเป็น เคหะสิ่งทอ หรืออะไรอีกมากมายที่เราสามารถทำเป็น อุตสาหกรรมสำหรับการก่อสร้างก็ได้ เพราะว่า hemp ก็จะมีการ hempcrete ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นการ ประโยชน์ของ hemp เนี่ยค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าโดยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นพืชที่เป็น green อยู่แล้วเป็น eco อยู่แล้ว